ต้มกระดูกอ่อนหมู ใบชะมวงนะครับ หรือว่าแถวบ้านเฮาหรือว่าแถวบ้านผมนี่เอิ้นใบโมงนะครับ
อยากซดฮ้อนๆแซ่บๆครับมื้อนี้ ไปลงมือกันเลยครับพี่น้อง ไปตลาดมาครับ ได้ใบชะมวงมากำน้อยหนึ่ง แถวบ้านผมเนี่ยเอิ้นใบโมง แต่บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นฮ้องใบหยังครับผม สิ่งที่เราต้องเตรียมใส่มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มีหอมแดงกระเทียมแค่นี้ครับ แล้วเราก็เอาหอมแดงกับกระเทียมเรามาทุบ มาบุบให้มันแตกจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ต่อไปก็เอาใบชะมวงที่เราได้มาครับ มาขางไฟจักหน่อยหรือว่ามาอังไฟครับ มื้อนี้บ่มีเตาถ่านเราก็อังกับเตาแก๊สนี่แหละครับผมห่างๆพอแค่ให้ใบมันซีด เพื่อมันจะได้เพิ่มความหอม เพิ่มรสเปรี้ยวรสส้มออกมาอีกครับ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยครับผม แล้วเราค่อยไปซอยไปหั่นใบชะมวงเราครับ นี่แหละครับ ลักษณะใบมันก็จะเป็นซีดๆแบบนี้ครับผม หลังจากที่เราขางไฟแล้ว กระดูกหมูอ่อนครับ ล้างทำความสะอาดหั่นซอยไว้ให้เรียบร้อยครับผม ต่อไปก็ได้เวลาแกงครับ ตั้งหม้อขึ้น พอน้ำเริ่มร้อนเราใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งบ่วงนั่นแหละครับ แล้วก็รสดีครับหนึ่งบ่วงหนึ่งช้อนโต๊ะคือกันครับผม ที่นี่ก็ตั้งไว้ให้มันเดือดครับ พอเดือดได้ที่เราก็ใส่หอมกระเทียมที่เราทุบแล้วลงไปครับผม ผมใส่มะขามเปียกลงไปนิดนึงนะครับบ่ต้องหลาย เพราะว่าใบชะมวงก็เปรี้ยวอยู่แล้ว ปกติต้องใส่ส้มแขกครับ แต่ผมบ่มีมื้อนี้ก็เลยใส่แทนไปก่อนครับ หรือว่าบ่ใส่ก็ได้ครับ พอน้ำเราเดือดได้ที่เราก็ใส่กระดูกหมูที่เราสับไว้ลงไปเลยครับ มื้อนี้ผมใส่น้ำหลายนิดนึง ผมสิตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนครับ เพื่อให้กระดูกหมูเราเปื่อยครับผม ระหว่างเวลาเราต้มไปเนี่ยมันเกิดฟองเราก็ช้อนฟองทิ้งเด้อครับ ช้อนไปเรื่อยๆ น้ำแกงน้ำต้มเราสิได้ใส เป็นตาแซ่บเป็นตาสดครับผม ระหว่างนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนครับ ให้กระดูกหมูเราเริ่มเปื่อย เนื้อหมูเราเริ่มเปื่อยครับผม พอหมูเราเริ่มเปื่อยได้ที่เราก็ใส่ใบชะมวงที่เราซอยเราหั่นไว้เรียบร้อย ลงไปในหม้อเลยครับ แล้วก็แกงไปสักพักหนึ่งจนกว่าใบชะมวงเราจะเริ่มนิ่มเริ่มเปื่อย เริ่มเพิ่มความเปรี้ยวความส้มออกมาครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง ต้มหมูใบชะมวงแค่นี้แหละครับ ง่ายๆ แต่แซ่บครับผม กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีครับ ได้เวลาซิมแล้วครับพี่น้อง แซ่บลงโตครับพี่น้อง บ่จักสิเว้าคำใดดี นอกจากคำว่าแซ่บ ที่นี่ผมก็แวะมาเจียวไข่จักหน่อยครับพี่น้อง ได้ไข่เป็ดมาจากสุพรรณบุรี ไข่เป็ดไล่ทุ่งว่าซั่นนะครับ เจียวสามหน่วยพอครับมื้อนี้บ่หลาย เอาแค่พอดีกินครับผม เรียบร้อยครับ ไข่เจียว ไข่เป็ดครับมื้อนี้ ใส่จานครับพี่น้อง ไข่เจียวก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม ที่นี่ก็ได้เวลาตักต้มใส่ถ้วย เสิร์ฟเจ้าของคือเก่าครับผม เป็นอันว่าเรียบร้อย พร้อมซด พร้อมแซ่บครับพี่น้อง มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับผม แซ่บคือเก่าครับ
ต้มกระดูกอ่อนหมูใส่ใบชะมวงนะครับผมหรือว่าแถวบ้านเฮาหรือว่าแถวบ้านผมนี่เอิ้นใบโมงนะครับแต่เคยเห็นมาแต่น้อยบ้านเฮาแต่ว่าบ่ค่อยได้มาเฮ็ดกับข้าวนะครับฮ้อนๆแซ่บๆเบิ่งครับมื้อนี้แล้วก็มีไข่เจียวนะครับเป็นไข่เป็ดมื้อนี้ครับผมเป็ดไล่ทุ่งว่าซั่นครับอือหือโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยรสชาติมันกลมกล่อมรสชาติมันก็สิเปรี้ยวนำเค็มตามจังหน่อยนะครับเป็นกับแกล้มก็ได้ครับอันนี้เป็นกับข้าวก็ได้อืมอืมมันนัวลงโตเป็นต้มที่เฮ็ดง่ายเครื่องปรุงบ่มีอย่างหลายครับใส่แค่เกลือแล้วก็รสดีหรือว่าจะเป็นซุปก้อนก็ได้นะครับที่เรามีนะครับผมเวลาผมไปทางภาคใต้เวลาเข้าร้านข้าวแกงก็สิมีนะครับตามร้านข้าวแกงแถวภาคใต้ไข่เจียวจักหน่อยพี่น้องเอ้ยโอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยกินเพื่อเด้อครับขึ้นจากสดฮ้อนๆแซ่บๆแบบมีแฮงเวลาเข้าร้านข้าวแกงแถวภาคใต้เนี่ยผมมักเวลาเข้าร้านข้าวแกงมันจะมีหลายๆหม้อเนาะก็จะมีต้มนี่แหละต้มขาหมูใบชะมวงส่วนมากสิเห็นแบบนั้นแต่ว่ามื้อนี้ผมคิดแบบอยากกินแบบกระดูกหมูอ่อนแบบหย่ำกรุบๆนั่นแหละพี่น้องก็เลยจัดเป็นกระดูกหมูอ่อนนะครับมาผมมักหลายน้ำเนี่ยโอ้ยมีแฮงพี่น้องเนี่ยมันชื่นใจอ่ะอู้ไข่เป็ดนี่ก็คักครับเจียวเนี่ยเมื่อนี้ผมเจียวแค่สามหน่วยพอดีไปสุพรรณบุรีครับไปสุพรรณบุรีก็จะมีแบบเป็ดไล่ทุ่งที่เขาเจ้าขายอยู่ข้างทางก็เลยแวะซื้อเสียงเกี้ยวกระดูกเสียงหย่ำกระดูกกรุบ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 กระดูกหมูอ่อนเนี่ยผมแกงนี่ผมใช้เวลาตุ๋นนานพอสมควรเพราะว่าผมอยากให้กระดูกหมูแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยมันเปื่อยมันกินง่ายนะครับถ้าเขาแกงไว้พวกมันก็สิเคี่ยวยากย่ำยากนะ ผมว่าน้ำแกง สิแห้งหมดก่อนตอนหมู ส่วนหมูนี่ แล้วแต่คนหมักพี่น้องเลย ถ้าเป็นพวกขาหมู มันก็จะกินง่ายกินเคี้ยวง่าย แต่กระดูกเนี่ยมันก็ได้อีกแบบกระดูกอ่อนนี่ มันก็ได้อีกฟีลหนึ่ง เข้าสิหมดจานแล้ว ใบชะมวงนี่ทางบ้านผมนี่ผมเห็นแต่น้อยนะครับแถวบ้านผมเอิ้นใบโมงใบโมง มันสิมีหมากมันพร้อม นะครับ เคยเด็ดมันย่ำกินเล่นอยู่ฮู้ว่ามันเปรี้ยวแต่บ่ค่อย ทางบ้านเฮาบ่ค่อยได้มาเฮ็ดแนวกินนะครับเสียงย่ำกระดูกกรุบๆย่ำไปย่ำมาไปแข้วเจ้าของร่อนซะนะ คิดว่ากระดูกแม่นแข้วเจ้าของ <laughs> บางอันถ้ามันแข็งหลายเฮาก็บ่ต้องเคี้ยว เอาที่เฮาเคี้ยวได้ แซ่บคักครับ กินเผื่อคือเก่า เฮ็ดกับข้าวแล้ว เปียกมัดเสือหัวก็เปียกครับเอาใส่หมวกไว้ เพิ่นแฮงมักถามเจ้ากินข้าวเจ้าคือมักใส่หมวก เวลาเฮ็ดกับข้าวนี่มันเหือมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่อยากให้มัน มันหก บางอย่างก็ย่านย่านผมหล่นลงใส่กับข้าวก็เลยใส่หมวกไว้ อีกอย่างก็ย่านบ่รอนั่นแหละ ผมจะต้องไปตักข้าวอีกจานหนึ่ง โอ้แซ่บหลายพี่น้องเลย บัดตายไป อืม อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ครับ เอาพี่น้องเบิ่งนี่คำบักใหญ่พี่ แซ่บ อืม อืม
มัดเข่าจานหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปตักข้าวอีกก่อนครับ มันยังบ่พอ